อ้อยอิงไปล้างหน้า กลับมาเจอไอ้ทองกำลังป้อนข้าวแม่ สะใภ้สาวทำปากยื่น ตักให้ข้าหน่อย ไอ้ทองยกจานข้าวให้ เอ็งมีมือตักเอง สายหยุดหน้ามุ่ย เอ็งพูดแบบนี้กับข้าได้ไง ไอ้ทองวางช้อน จ้องหน้าเมียเขม็ง แล้วเอ็งเคยช่วยข้าบ้างไหม สายหยุดสะบัดหน้าเดินกระแทกเท้า ยายบุญถอนหายใจ ทองเอ๋ย เอ็งจะทนไปถึงเมื่อไหร่ ไอ้ทองนิ่งไม่พูด แต่ในใจเริ่มคิดหนัก ตกบ่ายสายหยุดเดินออกไปตลาด ยายบุญมองตาม ข้าจะอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้ว ไอ้ทองพยักหน้าเห็นด้วยกับแม่ ตกค่ำสายหยุดกลับบ้าน ถือขนมเต็มสองมือ เอ็งซื้อมาฝากแม่ไหม ไอ้ทองถามเสียงเรียบ สายหยุดชะงัก ข้าซื้อมาให้ตัวเอง ไอ้ทองกัดฟันแน่น ใจเริ่มแน่วแน่ รุ่งเช้าไอ้ทองลุกขึ้นแต่เช้า เก็บเสื้อผ้าใส่กระสอบ ยายบุญมองลูกชาย เอ็งคิดจะทำอะไร ไอ้ทองหันไปมองแม่ แล้วพูดช้าๆ ข้าจะไปจากที่นี่ ไอ้ทองเก็บเสื้อผ้าใส่กระสอบ ยายบุญมองลูกชายด้วยสายตาหนักใจ เอ็งจะไปไหน เสียงยายบุญสั่นเครือ ไอ้ทองหันไปมองแม่ ข้าไม่อยากทนอีกแล้ว ยายบุญถอนหายใจยาว มองลูกชายอย่างเวทนา สายหยุดเพิ่งตื่นเดินออกจากห้อง ขยี้ตาพลางหาวอด ไอ้ทองเอ็งทำอะไร เธอถามเสียงงัวเงีย ข้าจะไปจากที่นี่ ไอ้ทองพูดเสียงเรียบ สายหยุดทำตาโต ไปไหน แล้วข้าล่ะ เอ็งก็อยู่กับแม่ข้าไป ไอ้ทองแบกกระสอบขึ้นบ่า สายหยุดหัวเราะเยาะ เอ็งจะทิ้งข้าเหรอ ฝันไปเถอะ ยายบุญนอนฟังอยู่บนแคร่ น้ำตาคลอเบ้า ทองเอ๋ย เอ็งจะไปจริงๆหรือ ไอ้ทองพยักหน้าแน่น อยู่ไปก็มีแต่ทุกข์ มีเมียก็เหมือนไม่มี แม่ข้าป่วยเอ็งไม่ดูแล ข้าทนมานานแล้ว สายหยุดสะบัดหน้า ข้าไม่ได้ขอให้เอ็งทน ถ้าอยากไป ก็ไปเลย ข้าอยู่สบายของข้าได้ ไอ้ทองมองหน้าเมีย สายหยุดยิ้มเยาะ ข้ารู้ว่าเอ็งไปไม่รอดหรอก สุดท้ายก็ต้องกลับมาหาข้า ไอ้ทองเม้มปากแน่น ยายบุญมองลูกชายอย่างอาลัย เอ็งตัดสินใจดีแล้วใช่ไหม ข้าตัดสินใจแล้ว ไอ้ทองเดินออกจากบ้าน สายหยุดนั่งลงบนแคร่ หยิบกระจกขึ้นมาส่อง ข้าก็อยู่สบายของข้า ยายบุญถอนหายใจหนัก มองตามหลังลูกชาย ไอ้ทองก้าวเดินออกไป โดยไม่หันกลับมามองบ้านอีกเลย ไอ้ทองเดินออกจากบ้าน ก้าวไปข้างหน้าแต่หัวใจยังหนักอึ้ง ลมเย็นยามเช้าพัดมาเบาๆ แต่ในใจกลับร้อนรุ่ม ภาพแม่ผัวนอนซมบนแคร่ยังติดอยู่ในหัว แม่ข้าจะอยู่ยังไง ไม่มีข้าแล้วใครจะดูแลแม่ เขาหยุดเดินหันกลับไปมอง บ้านของเขาอยู่ลิบๆในสายตา อยากกลับไปดูใจแม่ แต่พอนึกถึงสายหยุดก็ต้องกลืนความคิดลงไป ข้าทนมามากพอแล้ว อยู่ไปก็มีแต่ทุกข์ แต่แม่ข้าล่ะ แม่จะไหวไหม ไอ้ทองนั่งลงข้างทาง กุมหัวครุ่นคิดหนัก เมื่อก่อนเขาเคยคิดว่า ถึงเมียจะขี้เกียจแต่ยังพออยู่ร่วมกันได้ แต่พอแม่ล้มป่วย เขาถึงได้เห็นทุกอย่างชัดขึ้น เมียเขาไม่เหลือเยื่อใยกับใครเลย คิดถึงแต่ตัวเอง ลมพัดเอ่ยๆต้นไม้ไหวเบาๆ หัวใจไอ้ทองกลับปั่นป่วน หรือข้าควรกลับไป แต่ถ้ากลับไปข้าก็ต้องทนอีก เขาหยิบกระสอบเสื้อผ้า นั่งคิดเงียบๆอยู่นาน ใจมันสองจิตสองใจ กลับไปหรือไปให้สุดทาง สุดท้ายไอ้ทองลุกขึ้น เดินช้าๆต่อไปข้างหน้า แต่ทุกย่างก้าวของเขา มีแต่ภาพของแม่ตามหลอกหลอน สายหยุดเอนตัวนอนบนแคร่ มองเล็บตัวเองอย่างสบายใจ ลมพัดเอ่ยๆใบไม้ร่วงหล่น แต่ในใจกลับรู้สึกแปลกๆ บ้านเงียบกว่าปกติ ไม่มีเสียงไอ้ทองเดินไปมา ไม่มีเสียงแม่ผัวบ่น ไม่มีใครคอยหุงหาอาหาร ตอนแรกเธอคิดว่า ชีวิตคงจะสบายขึ้น ไม่ต้องมีผัวมาบ่น ไม่ต้องมีแม่ผัวมาจ้องจับผิด แต่พออยู่คนเดียวจริงๆ ทุกอย่างกลับเงียบจนน่ากลัว มื้อเช้าไม่มีใครหุงข้าว เธอนั่งมองหม้อข้าวที่ว่างเปล่า เมื่อก่อนข้าแค่ยื่นจาน ก็มีกับข้าวให้กิน ตอนนี้ข้าต้องทำเองเหรอ สายหยุดขมวดคิ้ว ท้องเริ่มร้องเบาๆ เธอเดินไปหยิบข้าวสาร มองเตาถ่านแล้วถอนหายใจ ต้องก่อไฟเองเหรอ ทำไมมันยุ่งยากอย่างนี้ สุดท้ายเธอโยนข้าวสารไว้ที่เดิม เดินออกไปตลาดแทน แต่พอกลับมาบ้านยังรกเหมือนเดิม ไม่มีใครเก็บไม่มีใครช่วยทำ เธอมองไปรอบๆ ตอนไอ้ทองอยู่ ถึงจะบ่นแต่ก็คอยช่วยทำทุกอย่าง ตอนนี้ไม่มีใครแล้วบ้านก็เหมือนร้าง สายหยุดนั่งลงบนแคร่ มองไปรอบๆอย่างรู้สึกแปลกๆ นี่ข้าต้องอยู่แบบนี้จริงๆเหรอ ความเงียบทำให้ใจเธอหวิวๆ ยายบุญนอนซมอยู่มุมห้อง ไม่มีใครหุงข้าวไม่มีใครคอยดูแล สายหยุดมองแม่ผัว เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ หรือข้าจะต้องทำเอง เธอพึมพำเบาๆ แต่ก็ยังลังเล มือยังไม่เคยจับงานหนัก เธอทิ้งตัวลงนอน เอาผ้าคลุมโปง พยายามไม่คิดอะไร แต่ความเงียบทำให้ใจเธอว้าวุ่น ชีวิตที่ไม่มีไอ้ทอง ทำไมมันขาดอะไรไปบางอย่าง หรือว่า เธอจะพลาดอะไรไปแล้ว สายหยุดนอนพลิกไปมา ใจมันวิววิวอย่างบอกไม่ถูก บ้านเงียบจนได้ยินเสียงลมพัด ไม่มีไอ้ทองไม่มีใครทำอะไรให้ เธอลุกขึ้นมานั่ง มองไปรอบบ้าน จานข้าวจากเมื่อวานยังวางอยู่ ขยะเกลื่อนกลาดเต็มพื้น เมื่อก่อนแค่ตะโกนเรียก ไอ้ทองก็จัดการให้ทุกอย่าง ตอนนี้ไม่มีใครแล้ว ไม่มีคนเก็บไม่มีคนทำ สายหยุดเดินไปเปิดหม้อข้าว ว่างเปล่า เธอลูบท้องเบาๆ เริ่มรู้สึกหิวขึ้นมา นี่ฉันต้องหุงข้าวเองจริงๆเหรอ เธอมองเตาถ่าน ไม่รู้จะเริ่มยังไง แต่ยายบุญนอนซมอยู่ในห้อง สายหยุดเดินเข้าไปมอง แม่ผัวหลับตาหายใจแผ่ว เธอเริ่มรู้สึกแปลกๆ เหมือนใจมันกระตุก ตั้งแต่ไอ้ทองไป ฉันยังไม่หาข้าวให้แม่กินเลย เธอพึมพำกับตัวเอง มองใบหน้าซูบผอมของยายบุญ อยู่ๆก็รู้สึกผิดขึ้นมา แม่จ๋าฉันคิดแต่ว่าฉันสบาย แต่ฉันลืมไปว่าแม่ก็ยังอยู่ เธอนั่งลงข้างๆ ยายบุญ จับมือผอมๆของแม่ผัวเบาๆ ยายบุญขยับตัว ลืมตาขึ้นมองสะใภ้ สายหยุดอึกอักไม่กล้าสบตา แม่หิวไหม ยายบุญพยักหน้าเบาๆ สายหยุดลุกขึ้นยืน มองไปรอบครัวที่ว่างเปล่า เธอถอนหายใจ ฉันจะลองหุงข้าวให้แม่นะ เธอพูดเบาๆ แม้ใจยังลังเล แต่ความรู้สึกผิดเริ่มก่อตัว สายหยุดเดินไปหยิบข้าวสาร มองเตาถ่านตรงหน้า มือสั่นนิดๆ เธอไม่เคยทำมาก่อน ไอ้ทองเคยทำให้ฉันกินทุกวัน ฉันไม่เคยคิดเลยว่ามันเหนื่อยแค่ไหน เธอพยายามก่อไฟ ไม้ขีดหมดไปหลายก้าน สุดท้ายเปลวไฟเล็กๆก็ลุกขึ้น เธอมองมันนิ่งๆ นี่อาจเป็นครั้งแรก ที่เธอจะทำอะไรเองจริงๆ สายหยุดนั่งมองเปลวไฟที่เตาถ่าน เหงื่อซึมเต็มหน้าผาก มือเปื้อนเขม่าวดำ แต่ข้าวในหม้อเริ่มเดือดเป็นฟอง นี่เป็นครั้งแรกที่เธอหุงข้าวเอง มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เธอใช้เวลานานกว่าจะก่อไฟติด แต่สุดท้ายก็ทำได้ เธอยืนมองหม้อข้าวนิ่งๆ ในใจเริ่มคิดอะไรบางอย่าง เมื่อก่อนแค่ตะโกนเรียก ข้าวก็สุกพร้อมกินทุกวัน แต่ตอนนี้ ไม่มีใครทำให้แล้ว เธอก้มหน้าลง หัวใจรู้สึกโหวงโหวงอย่างประหลาด เธอหันไปมองยายบุญ แม่ผัวยังนอนซมอยู่บนแคร่ สายหยุดรู้ว่าอีกไม่นาน ยายบุญต้องตื่นมาหาข้าวกิน ข้าควรทำกับข้าวด้วยไหม เธอพึมพำกับตัวเอง ก่อนหน้านี้ไม่เคยสนใจเลย แต่ตอนนี้มันกลับรู้สึกแปลกๆ เธอลองค้นหาเครื่องปรุงในครัว หยิบไข่ไก่มา2 ฟอง มองมันนิ่งๆ ทอดไข่นี่มันยากไหม เธอเทน้ำมันลงกระทะ รอให้ร้อนจนควันขึ้น พอหย่อนไข่ลงไป น้ำมันกระเด็นใส่มือ โอ้ย เธอสะดุ้งโหยง รีบถอยหลังไปตั้งหลัก มองไข่ในกระทะอย่างระแวง นี่ข้าต้องทนเจ็บแบบนี้ทุกวันเหรอ เธอนึกถึงไอ้ทอง ที่เคยยืนอยู่ตรงนี้ทุกเช้า ทอดไข่หุงข้าวให้เธอกิน เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่า งานที่เธอเคยมองข้าม มันไม่ได้ง่ายเลย และมันก็เหนื่อยมาก ไข่สุกแล้ว เธอใช้ตะหลิวตักใส่จาน มองผลงานของตัวเอง แม้มันจะไม่ไปนิดแต่ก็ยังพอกินได้ เธอหิ้วจานข้าวกับไข่ทอด เดินไปวางข้างๆแคร่ยายบุญ แม่ตื่นมากินข้าวหน่อยไหม เสียงเธอเบาลงกว่าทุกที ยายบุญลืมตาขึ้น มองจานข้าวตรงหน้า กลิ่นไม่ลอยมาเตะจมูก แต่เธอกลับยิ้มออกมา นี่เอ็งทำเองเหรอ เสียงยายบุญสั่นเครือ สายหยุดเม้มปากแน่น พยักหน้าเบาๆ ยายบุญค่อยๆหยิบช้อนขึ้นมา ตักข้าวคำแรกเข้าปาก แม้มันจะแข็งไปหน่อย แม้ไข่จะไม่ไปนิด แต่มื้อนี้ มันเป็นมื้อแรก ที่สะใภ้ของเธอลงมือทำเอง ยายบุญค่อยๆตักข้าวเข้าปาก แม้มันจะแข็งไปหน่อย แม้ไข่จะไม่ไปนิด แต่เธอก็ไม่บ่นสักคำ สายหยุดนั่งมองนิ่งๆ นี่เป็นครั้งแรกที่เธอทำอาหารให้ใครกิน เธอไม่เคยคิดมาก่อน ว่ามันจะรู้สึกแปลกแบบนี้ เธอเหลือบมองมือของตัวเอง มีรอยน้ำมันกระเด็น มีคราบเขม่าดำติดอยู่ เธอเคยบ่นใส่ไอ้ทองหลายครั้ง ทำไมมือเอ็งสากจัง เล็บเอ็งดูสกปรกนะ แต่วันนี้ มือของเธอก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน เธอนั่งเงียบ มองยายบุญกินข้าวช้าๆ ในหัวเริ่มคิดถึงตอนที่ไอ้ทองอยู่ เขาทำแบบนี้ทุกวันไม่เคยบ่น ทุกเช้าข้าตื่นมาก็มีข้าวกิน ทุกเย็นข้ากลับมาก็มีกับข้าวรออยู่ บ้านสะอาดเสื้อผ้าหอม ข้าไม่เคยต้องทำอะไรเลย แต่ตอนนี้ เธอรู้แล้วว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเอง มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ทุกอย่างไอ้ทองเป็นคนทำให้ เธอจำได้ว่าเคยบ่น เอ็งก็แค่ทำงานบ้านจะไปเหนื่อยอะไร แต่พอได้ทำเองแค่วันเดียว เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่ามันเหนื่อยขนาดไหน สายหยุดลุกขึ้น เดินไปเก็บจานข้าว นี่เป็นครั้งแรกที่เธอไม่ได้โยนจานทิ้งให้ไอ้ทองล้าง เธอเอาไปล้างเองแม้ว่ามือยังไม่ค่อยถนัด น้ำเย็นกระทบมือ เธอนึกถึงตอนที่ไอ้ทองเคยก้มล้างจาน เคยซักเสื้อผ้าให้เธอ เคยแบกน้ำจากบ่อมาเติมโอ่ง ข้าไม่เคยเห็นค่าของมันเลย เธอพึมพำกับตัวเอง หยดน้ำตาไหลลงมากับน้ำในกะละมัง เธอเริ่มรู้สึกผิด เธอเคยคิดว่า ถ้าไม่มีไอ้ทองชีวิตคงสบาย แต่ความจริง มันไม่ใช่อย่างที่คิดเลย บ้านเงียบเหงา ไม่มีใครช่วยทำอะไร ไม่มีใครคอยบ่น ไม่มีใครคอยดูแล เธอเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่ไอ้ทองเคยทำให้เธอ มันมีค่าขนาดไหน และเธอก็เป็นคนผลักเขาออกไปเอง สายหยุดนั่งนิ่ง มองเงาตัวเองในน้ำ นี่เธอควรทำยังไงต่อดี เธอควรปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ หรือจะทำอะไรสักอย่าง ไอ้ทองเดินมาถึงหน้าบ้าน มองเรือนไม้ที่เขาเคยอยู่มาตั้งแต่เกิด ใจหนึ่งอยากเดินเข้าไปหาแม่ อีกใจยังลังเล เขามองเข้าไปใต้ถุนบ้าน บ้านเงียบกว่าที่เคยเป็น ไม่มีเสียงสายหยุดบ่น ไม่มีเสียงแม่ไอ้ทองบ่นเรื่องสะใภ้ขี้เกียจ แม่จะเป็นยังไงบ้าง เขาพึมพำเบาๆ สุดท้ายตัดสินใจเดินขึ้นเรือน ก้าวแรกที่เหยียบพื้นไม้ใจมันเต้นแรง พอเปิดประตูเข้าไป สิ่งแรกที่เห็นคือ สายหยุดนั่งอยู่ข้างๆ แคร่ ยายบุญกำลังซดข้าวต้มจากชาม สายหยุดหันมามอง สายตาของเธอเปลี่ยนไป ไม่ใช่แววตาเหยียดหยามแบบเดิม แต่เป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด ไอ้ทองยืนนิ่ง ภาพตรงหน้าทำให้เขาประหลาดใจ สายหยุดกำลังถือช้อน ค่อยๆตักข้าวต้มป้อนแม่เขา แม่จ๋ากินอีกหน่อยนะ เสียงของเธออ่อนลง ไม่มีท่าทางขี้เกียจเหมือนเมื่อก่อน เธอดูเหนื่อยแต่ไม่ปริปากบ่น ยายบุญเหลือบตาขึ้นมองลูกชาย ยิ้มออกมาทั้งที่ยังอ่อนแรง ทองเอ๋ยเอ็งกลับมาแล้วหรือ เสียงแม่แผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความดีใจ ไอ้ทองเดินเข้ามาใกล้ มองหน้าสายหยุดอย่างไม่อยากเชื่อ เอ็งทำอะไรอยู่ สายหยุดเม้มปากก้มหน้าลง ฉันแค่ดูแลแม่ เสียงเธอสั่นเล็กน้อย เธอไม่กล้าสบตาผัว เพราะรู้ดีว่าเมื่อก่อนตัวเองเคยทำอะไรไว้ ไอ้ทองมองจานข้าววางอยู่ไกลๆ ข้าวต้มไม่ใช่ฝีมือแม่เขา มันต้องเป็นฝีมือสายหยุดแน่ๆ เขาไม่อยากเชื่อว่าสายหยุดจะทำอาหารได้ นี่เอ็งหุงข้าวเอง เขาถามเสียงแปลกใจ สายหยุดพยักหน้าเบาๆ ฉันทำไม่ค่อยเป็นแต่ก็พยายาม ยายบุญยิ้มบางๆ ตั้งแต่เอ็งไปมันเปลี่ยนไปมาก ไอ้ทองยังมองสายหยุดนิ่ง เห็นรอยแดงที่นิ้วจากน้ำมันกระเด็น เห็นคราบเขม่าที่แขนเสื้อ เห็นผมยุ่งๆที่เคยเรียบสวย เธอดูไม่เหมือนเมียขี้เกียจของเขาคนเดิม เธอดูเหมือนใครสักคนที่พยายามเปลี่ยนตัวเอง ฉันรู้แล้วว่าฉันเคยทำผิดอะไร สายหยุดพูดเสียงเบา เธอไม่ร้องขอให้ไอ้ทองกลับมา แต่เพียงแค่เขากลับมาก็ทำให้เธอรู้สึกดีแล้ว ไอ้ทองมองเมียที่เปลี่ยนไป ใจหนึ่งยังระแวง แต่ใจอีกส่วนก็เริ่มหวั่นไหว เธอจะเปลี่ยนไปจริงๆ หรือเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่งกันแน่ ไอ้ทองยืนนิ่ง มองสายหยุดที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด จากเมียขี้เกียจที่เอาแต่นอน กลายเป็นผู้หญิงที่หุงหาอาหารดูแลแม่ของเขา ฉันไม่ได้ขอให้เอ็งกลับมา สายหยุดพูดเสียงเบา เธอไม่กล้าสบตาผัว แต่ถ้าเอ็งกลับมา ฉันจะไม่เป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว ไอ้ทองมองเมีย หัวใจรู้สึกแปลกๆ ก่อนหน้านี้เขาเคยโกรธ เคยคิดว่าคงไม่มีวันกลับมาที่นี่อีก แต่ตอนนี้ ภาพตรงหน้าทำให้ใจเขาอ่อนลง ยายบุญยิ้มอ่อนๆ สายหยุดทำทุกอย่างเองหมดเลยนะทอง ไอ้ทองมองแม่ จากที่เคยซูบผอมไร้เรี่ยวแรง ตอนนี้แม่เขาดูดีขึ้นมาก คงเพราะมีคนคอยดูแล เอ็งทำแบบนี้ได้ยังไง เขาถามเสียงแผ่ว สายหยุดเงยหน้ามอง แววตาของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะฉันรู้แล้วว่าไอ้ทองทำอะไรให้ฉันมาตลอด ฉันเคยคิดว่าข้าไม่ต้องทำอะไรเลยก็อยู่ได้ แต่พอไม่มีเอ็งฉันถึงรู้ว่ามันไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นเอง เธอก้มหน้าลง น้ำตาหยดลงบนตัก ฉันเคยคิดว่าชีวิตข้าสบาย แต่จริงๆ แล้วเอ็งต่างหากที่ทำให้ข้าสบาย ไอ้ทองใจอ่อน เมียเขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว เขาหลับตาลง ถอนหายใจ ถ้าฉันกลับมาเอ็งจะทำแบบนี้ต่อไปไหม สายหยุดเงยหน้ามองเขา น้ำตายังไหลอยู่ แต่เธอพยักหน้า ฉันจะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีก ยายบุญยิ้ม ยกมือขึ้นลูบหัวสะใภ้เบาๆ ถ้าเอ็งคิดได้แบบนี้แม่ก็หมดห่วง ไอ้ทองนั่งลงข้างๆ มองหน้าผู้หญิงที่เคยสร้างแต่ความหนักใจ วันนี้เธอเปลี่ยนไปแล้ว และเขาเองก็พร้อมให้โอกาส ข้ากลับมาแล้วนะ ไอ้ทองพูดเสียงแผ่ว สายหยุดน้ำตาไหลพราก เธอพยักหน้าทั้งดีใจทั้งโล่งใจ บ้านที่เคยเงียบเหงา กลับมามีเสียงโห่เราะอีกครั้ง จากสะใภ้ขี้เกียจกลายเป็นสะใภ้ที่พร้อมจะเป็นแม่ศรีเรือน จากคนที่ไม่เห็นค่าใคร กลายเป็นคนที่รู้จักคำว่าเสียสละ และจากสามีที่เคยทนทุกข์ กลายเป็นสามีที่ได้รับความรักจากเมียจริงๆ